ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะก็มาแจ้งข่าวดีให้กับบัตรคนจนนะคะ มาอัปเดตข่าวสารให้กันเนาะสำหรับบัตรคนจนก็ได้เฮอีกแน่ๆสำหรับครึ่งหลังเมษายน 64 นี้นะคะ เงินเข้าบัตรอีก ซึ่งเงินเข้าบัตรจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คด้วยกันเลยนะคะในเดือนเมษายน 64 นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะได้รับความช่วยเหลือทั้งหมด 6 รายการนะคะ โดย 3 รายการแรกเนี่ยโอนไปแล้ว เมื่อวันที่ 1 เมษายนนะคะสำหรับช่วงที่เหลือของเดือนเมษายนมีความช่วยเหลืออะไรอีกบ้าง เรามาเช็คพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดช่วงครึ่งหลังนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 รายการด้วยกันดังนี้ วันที่ 18 เมษายน 64 นะคะ ก็จะได้ 1 เลยค่ะ ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อบิลค่าน้ำมานะคะ ผู้ได้สิทธิ์เนี่ยต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันนี้ก็คือ 18 เมษายน 64 นะคะ ซึ่งสามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลย ด้านผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับค่าน้ำฟรีนะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ดังนี้นะคะ หากคุณอยู่กรุงเทพและปริมณฑลให้ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของการประปานครหลวง หากอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาค มาถึงข้อที่ 2 ที่จะได้หลังเมษายนนี้นะคะ ก็คือค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาผู้ได้สิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันนี้ 18 เมษายน 64 ซึ่งสามารถนำบัตรมากดเงินสดได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ โดยด้านผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยลงทะเบียนไปรับค่าไฟฟ้าฟรี สามารถลงทะเบียนได้ที่ดังนี้ค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวง หากอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาวันที่ 12 มีนาคม 64 กันบ้างนะคะ การช่วยเหลือข้อที่ 3 ค่ะ เบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทนะคะ ผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจะต้องเข้า 3 เงื่อนไขคือ 1 เป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และ 3 มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยวงเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทนะคะ จะโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของบัตรประมาณวันที่ 22 เมษายน 64 และสามารถกดเป็นเงินสดได้ นอกจากความช่วยเหลือดังกล่าวนะคะ ถ้าหากผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใด ที่มีวงเงินเยียวยาโควิด -19 จากโครงการเราชนะเหลืออยู่ ก็สามารถใช้จ่ายต่อไปได้อีกจนถึง 31 พฤษภาคม 64 นะคะ เรามาดูวิธีเช็คเงินบัตรคนจนปี 64 กันบ้างนะคะให้เข้าเว็บไซต์นะคะ ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมของกรมบัญชีกลางนะคะ แล้วก็คลิกปุ่มตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคม เพื่อตรวจสอบข้อมูลประชาชนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการหรือไม่ จากนั้นกรอกหมายเลขบัตรประชาชนแล้วคลิกปุ่มตรวจสอบได้เลยหากเป็นผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ จะปรากฏสวัสดิการที่ได้รับ เช่น กรณีเป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมีความช่วยเหลือจากบัตรคือค่าก๊าซหุงต้ม ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าโดยสารรถทัวร์บขส.และค่าโดยสารรถไฟ แต่หากไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะปรากฏข้อความว่าไม่พบสิทธิ์ใดๆค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ